มานี่ สวัสดีครับ จะขับรถไปไหนครับ ไปหาหมีมิ ไปหาม้าไหม ม้าอยู่ไหน ไปหาม้าก่อน ขับไปหาม้าก่อน ม้าอยู่ไหน ม้าเร็ว ม้าอยู่ไหน ไปหาม้าผ่านอะไร ผ่านไดโนเสาร์เหรอ รถลากไดโนเสาร์ด้วย จะเอาม้าไปด้วยไหม ต้องหาเชือกผูกคอม้า เชือกอยู่ไหน ผูกม้าแล้วก็ติดข้างหลัง มาหาเชือกมา วินหาเชือกก่อน เอาเชือกไหนดีอะลูก มีเชือกไหม
มี
เดี๋ยวป๊าป๊าหาเชือกให้ อ่ะ หาเชือกอยู่ไหนนะ เชือก นี่ไง เดี๋ยว เอาเชือกนี้ดีไหม มาตรงนี้ดีกว่า มาหาตรงนี้ นี่ได้เชือกแล้ว เจอเชือกฟางพอดี เอาไปมัด อ่ะ ไปมัดม้า มัดม้าติดท้ายรถ นี่ นี่ได้แล้ว เอาเชือกไป เดินไปหาม้าเร็ว ไหนม้าอยู่ไหนทางนี้ ม้าอยู่ทางนี้ มัดคอม้าก่อน แล้วก็พ่วงใส่ท้ายรถนะ วินมารับม้า ม้าน้ำมันหมดใช่ไหม น้ำมันหมดนะครับ วินจะคล้องม้าแล้ว เอาไปมัดใส่รถ คล้องแล้วนะครับ ให้ป๊าป๊ามัดให้เหรอ วินมัดเป็นไหม ไม่เป็น มาป๊าป๊ามัดให้นิดนึง ชึบชึบ อ้าว จับไว้ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวป๊าป๊าจะมัดเชือกให้ วินหันรถมาเร็ว หันท้ายรถมา มา นี่ ได้แล้ว เดี๋ยว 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 เอานี้ เอาม้าใส่ท้ายรถ อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งไป วิน เดี๋ยวจอดก่อน จอดเร็ว จอดเร็ว จอด จอดก่อน บอกว่าจอด จอด โอเค ไปได้ ไปแล้ว พาม้าไปเติมน้ำมัน เอ้ย จอดก่อน ม้าล้ม โอ้ย บาดเจ็บไหมเนี่ย เกิดอุบัติเหตุแล้ว อุบัติเหตุแล้ว ม้าล้ม บอกแล้วว่าขับดีๆ เอาม้าขึ้นหน่อยลูก เร็วเร็วเร็ว เอาม้าขึ้น เอามาขับใหม่เร็วๆ ขับมา พาม้าไปเติมน้ำมัน พาม้าไปหาจีราฟก็ได้จีราฟมีน้ำเอ้ยล้มอีกแล้วล้มรอบสอง โอ้ยตายตาย ร้องไห้ไหมเนี่ยม้า เอาจับม้าดีๆตรงๆจับม้าตรงๆจับม้ายืนจับม้าตรงๆแล้วล้มอีกแล้วล้มอีกแล้ว
บ๊ายบาย
จับม้าดีๆ เอ้ยลากมาแล้วตายตายแล้วตายแล้วอ้าย